ฮัลโหล <laughs> โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ต้องเร่งด่วนเลยนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DutyCatz นะครับผม ก็ปัจจุบันนะครับผม วันนี้วันที่ <laughs> 13 กุมภานะครับผม ปัจจุบันแล้วกันเนาะ อย่างที่เพื่อนๆน่าหลายคนน่าจะรู้ดีนะครับ ปัจจุบันมันมี meta เกรียนมาเนาะ ก็คือ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม นี่คือผลประกอบการที่ผมเริ่มทำ ตั้ง meta เกรียนมาเนาะ โอเค อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าพลังเขาน่าจะเยอะ นะครับ <chuckles> เขาอาจจะเยอะกว่าผม หรือไม่ก็จังหวะเขาอาจจะดีกว่านะครับ เพราะว่าผมตัวเลเวลน้อยมาก <laughs> โอเค ทีนี้ ช่วงที่ผ่านมาครับผม นี่ผมจะให้ดูเห็นไหม ผมบวก10เยอะมากเลย เห็นไหม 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 นี่คือผลจาก meta เกียร์ที่ผมทำไว้นะครับผม ก็คือ โอเค ผมไปได้ ทริปมาแล้วกันเนาะ จากในกลุ่มแล้วกันนะครับ ล่าสุดมันมี meta เกียร์ระบาดเนาะ ก็คือ เป็นทีมที่ใช้ในการแบบเอาไว้เกรียนคนอื่นแล้วกันนะครับผม แล้วก็เอาจริงๆนะ มันใช้ได้จริงด้วยนะประเด็นทุกคน แล้ววิธีแก้อะ ไม่ได้ยากนะครับผม วิธีแก้ค่อนข้างจะง่ายด้วยนะครับ ในการจะแก้ตัว meta ตรงนี้เนาะ สมมุติ เอ้ย ไม่ใช่ตัว meta ดิ ในการจะแก้เกรียนตรงนี้นะครับผม เห็นไหม พลังเขาแบบ 86 อย่างเงี้ย แต่ผมแค่ 72 เองที่ตั้งไว้ อย่างเงี้ยครับ 84 อย่างเงี้ย ผมยังชนะเลย เห็นไหม 1 วันที่ผ่านมา เมื่อวาน อย่างเงี้ยครับ ช่วงวันที่ผ่านมา อันนี้ 22 ชั่วโมงที่แล้ว เฮ้ย เห็นไหม 80,000 แสนอะ ขึ้น 130,000 อะ ทุกคน ผมยังชนะมาเลยอะ อันนี้ 95,000 อันนี้แพ้ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าจังหวะเราไม่ดีหรืออะไรก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ก็มี โอ้โห ช่วงนี้มันแพ้รัวๆเลยอะ แต่ก็ผมคิดว่าเขาน่าจะแก้ทางได้แล้วมั้งครับ หรือว่าตัวละครผมอาจจะตายก่อน นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เพราะอันล่าสุดเนี่ย 70,000 <chuckles> 70,000 ยังแพ้ผมเลย <chuckles> โอเค ทีนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ ทีมป้องกันที่ผมตั้งไว้มันเป็นยังไงนะครับผม ก็โอเค อันดับแรกเลยนะครับผม อธิบายกันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ meta เกมเป็นยังไงนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่คือทีม meta เกมครับผมเพื่อน สุดยอดมากๆ ผมแบบไปดูมาว่าแบบผมว่า ตบมืออะ <chuckles> โอเค ไม่นึกว่ามันจะใช้ได้จริงๆเว้ย เพราะตอนแรกผมว่า เฮ้ย มันได้เหรอ ตัวอย่างนี้ได้เหรอ อะไรเงี้ย ฮิวก็ไม่มีนะเว้ย มันจะไปสู้กับคนอื่นยังไง ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแบบเฉพาะกิจแล้วกันเนาะ ขอเร็วๆแล้วกัน โอเค ทีเนี้ย แล้วผมก็จะให้วิธีป้องกันด้วยนะครับผม สำหรับตัว meta เกียร์เนาะ ถ้าหากว่าเราเจอ นะครับผม อันดับแรกเลยครับผม ทีมป้องกันของผมเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลย โจมตีเหมือนกัน ผมปิดตัวผู้กล้าไว้นะครับ แล้วก็ปิดเอเพโซไว้ เพราะไม่อยากให้เขารู้ว่าเอเพโซผมเวลเท่าไหร่นะครับ กี่ดาวอย่างเงี้ย โอเค meta นี้ง่ายง่ายมากเลยครับ คือหนึ่งเลยนะครับผม ที่เราต้องใช้คือคุกกี้ผู้กล้าครับ skill ของน้องนะครับผม ผู้กล้าก็คือน้องเนี่ยจะพุ่งชนไปข้างหน้าอย่าง <chuckles> อาจหาญเหรอ อย่างอาจหาญ โอเค อย่างอาจหาญและสร้างความเสียหาย รอบบริเวณ อันนี้คือผมอัพมาประมาณเวล18เนาะ ก็คือเศษที่มีอยู่อะครับผมมาอัพ <chuckles> อัพ dark แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ดิ พวกถุงอะไรเงี้ย อัพ skill อัพ dark ไปแล้วไง ก็เลยมีอัพแค่นี้ น้องจะพุ่งไปแนวหน้าครับ ทีนี้ step มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน ก็คือน้องอะ skill น้องอะมันจะรีเร็วใช่ไหม น้องอาจจะพุ่งไปชนปุ๊บให้ฝั่งนั้นนะครับเหมือนติดชะงักแล้วมันจะดันให้แถวหน้ากับแถวกลางอะครับมันบีบเข้าหากันทีนี้ครับ ตัวที่ออก skill ต่อไปนะครับตัวที่2เลยก็คือเจ้าป่าครับมันจะกระโดดไป stun ต่ออีก3วิเพื่อน เพื่อนๆ ไป stun อีก3วินะและในจังหวะนั้นนะครับเอเพโซเราอ่ะมันจะรวบทีเนี้ย key หลักของการใช้ทีมเนี้ยครับคือเอเพโซของเราอะครับจะต้องเหนือกว่าอีกฝั่งหนึ่ง พูดง่ายๆคือเอเพโซของเราจะต้องมี damage ที่แรงมากๆต้องเพิ่ม damage พูดง่ายๆคือในทีมเนี้ยครับ ถ้าเป็นของขวัญหรือสมบัติเอ้ยไม่ของขวัญอะไรล่ะสมบัติที่ต้องใส่อะครับต้องเน้น damage หรือว่าอย่างเป็นหมีเงี้ยครับลูกกวาดหมีเงี้ย มันเรียกลูกกวาดหมีไหม <laughs> ผมไม่แน่ใจแป๊บนึงนะใช่ป่ะมันเรียกว่าลูกกวาดหมีป่ะ ลูกกวาดเยลลี่หมีเนี่ยโอเคมันก็จะอันนี้ใช่ไหมเพื่อนมันก็จะเพิ่ม damage ใช่ไหมครับเพิ่ม critical แล้วโจมตีให้กับคุกกี้ที่มีพลังสูงสุดซึ่งของผมมันก็คือเอสเปรสโซ่ใช่ไหมเราต้องปั้นเอสเปรสโซ่ครับถ้าเพื่อนๆมีดาวน้อยนะแนะนำว่า มีทางเดียวครับเพื่อนๆคือเพื่อนๆจะต้องเวลให้เยอะกว่าฝั่งนู้น นะครับผมที่จริงอ่ะถ้าผมคิดว่าเอสเปรสโซ่ผมนะถ้าเวลสัก45เอาจริงๆคือน่าจะรวบและหายหมดเลย นะครับเพราะปัจจุบันของผมมัน4ดาวแล้ว เนาะก็พยายามปั้นอยู่แต่ว่าลูกกวาดมันขาดแคลนเนาะอย่างที่รู้ๆกันพอเราขึ้นไปสูงๆอะครับลูกกวาดมันต้องเลือกตัวที่จะปั้นด้วยใช่ไหมครับอย่างตอนนี้คือก็หลักๆก็จะปั้นให้ทุกตัว35ให้ได้นะครับตัวที่ผมใช้หลักๆอย่าง Dark Choc อย่างเงี้ยก็เห็นไหมก็33อยู่ตอนนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันทีนี้ เชอรี่เนี่ยเอามาเผื่อไว้ว่าหากว่า ในกรณีที่น้อง กล้าหาญอะมันไม่ถึงแนวหลังอะอย่างน้อยๆมันอาจจะมี เชอรี่เนี่ยครับไป stun ให้ต่อได้เนาะมันมีโอกาสที่จะ ให้ผ่านได้หลักๆคือเป็นไม่ได้เป็น meta เกมตัวนี้ก็คือต้องการให้ทีมฝั่งตรงข้ามมาติด CC ให้มันเยอะที่สุด ให้มัน stun ให้มันชะงักให้มันเงียบที่สุดอะครับให้มันแบบอยู่เฉยๆอะ แล้วให้Dark Choco เนี่ยผมก็จะปล่อย skill ต่อเพื่อลด พลังป้องกันใช่ไหมครับแล้วเอเพโซก็จะปล่อย skill ตาม เป็นทีมที่จะทำให้เราแบบจบให้เร็วที่สุดอะครับทีเนี้ยผลประกอบการก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ก่อนหน้านี้เอาจริงๆเลยคือผมไม่ได้ตั้งทีมอย่างนี้ผมตั้งทีมพลังน้อยเพื่อให้ คนที่เขาเห็นพลังผมอะครับมาตีผมแล้วผมก็จะไปตีกลับ เนาะเพื่อเพิ่มโอกาสที่แบบว่าเราจะได้ ได้พวกเหรียญอะไรพวกเนี้ยเพื่อเอาไปแลกของใช่ไหมครับแต่พอมาเจออันเนี้ยผมลองดูเว้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ผมทำ คนมาตีผมแล้วมันแป๊กเว้ย ทีนี้ครับผมวิธีแก้ง่ายที่สุดนะครับผมสำหรับ meta นี้นะหลักๆเลยนะเพื่อนๆ คุกกี้รสนมครับ คุกกี้รสนมครับรสเพื่อนๆจำเป็นจะต้องมีรสนมยืนข้างหน้า นะครับ ยืนคู่ก็ได้นะ ผมเห็นหลายทีมแล้วที่ใช้กัน ใช้ทีมเหมือนเดิมได้เลยนะ แนะนำว่าหรือไม่ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เพื่อนๆ อาจจะเป็นสาวเจ้าป่าก็ได้ เนาะ เอาสาวเจ้าป่าเข้ามา อาจจะโอเค สมมุติเป็นทีมโจมตีแล้วเจอทีมอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเชอรี่เราอาจจะไม่ได้ใช้ โอเค เราก็เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้เพื่อนๆ แล้วก็เอารถนมเข้ามาครับ พอรถนมอย่าลืมท่าหนึ่งของเขาอะเขาจะพุ่งไปหา มีโอกาสที่ สาวเจ้าป่าจะ stun แค่รถนมนะครับผม และหรือว่าตัน Dark Shock มันจะยังเปิดโอกาสให้เอสเปรสโซ่ของเราอะครับ ยังใส่ skill ได้อยู่ นะครับผม วิธีแก้ประมาณนี้ อาจจะทีมอย่างนี้ก็ได้ครับผม ประมาณนี้แล้วกันรูปแบบในการแก้ทางของทีม Arena ตัวนี้นะ ที่ผมเห็นหลายๆคนใช้กัน ซึ่งตัวผมเองอะผมก็ใช้มา มันแก้ปัญหาได้บางครั้ง ก่อนหน้านี้ผมมีเจออยู่บ้างเนาะประมาณ 2-3 คน นะครับ ที่ใช้ meta ตัวนี้ นะครับ ในการ เกรียนแล้วกันเนาะ เพราะมันเปิดโอกาสให้เราแบบเก็บ พลังเก็บเหรียญมาแลกของได้ครับเพื่อนๆเนาะ อันนี้เลยก็ต้องมาเป็นงานด่วนเลยครับ เพราะว่าจำเป็นต้องรีบเร่ง หรือว่าเราจะใช้ตัวเนี้ยไปงัดกับทีมอื่นก็ได้นะ มีโอกาสเหมือนกัน คือหลักๆอะครับ คีย์หลักที่เราต้องทำให้ได้เลยคือเอสเปรสโซ่ครับ มันจะต้องฆ่าตัวหลังให้ได้ ต้องฆ่าสมุนไพร ต้องแบบต้องรวบตัวหลังให้อยู่อะครับ สมุนไพรเอมหรืออะไรพวกเนี้ย สมุนไพรเอมเอสเปรสโซ่ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องรวบให้อยู่ คือต้องทำให้มันตายให้เร็วที่สุดอะครับ เพราะถ้ายิ่งฝั่งนู้นตายเร็วใช่ไหมครับ ฝั่งข้างหลังอะครับ พวกตัวหลังอะแผงหลังกับแผงกลางตายเร็วเมื่อไหร่อะครับ มันเปิดโอกาสให้เอสเปรสโซ่ของเราอะครับได้ใส่ skill ต่อในรอบที่2ทีเนี้ยมันก็เลยจะเป็นทีมที่เพื่อ เหมือนรีด damage ออกมาให้เยอะที่สุดอะครับ เพื่อให้ฝั่งตรงข้ามอะหายให้เร็วที่สุดมันก็จะเป็นทีมเร็ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ ไม่ใช่ๆๆเอาเป็น Dark เนาะแล้วก็จะเป็นผู้กล้าครับที่ <chuckles> โดดขึ้นมาเลยแล้วตอนนี้ แต่เดี๋ยวผมคิดว่าอีกไม่นานผู้พัฒนาก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าแบบมันเป็น combo ที่แบบว่าเกรียนมากเลยนะ แต่ว่ามันใช้ได้จริงนะครับผม ก็ Arena ผมก็ใส่อย่างนี้อยู่เนาะ มันก็ได้ skill ด้วย <chuckles> มันก็ได้เหรียญมาเพื่อเอาไปแลกเนาะ เพราะปัจจุบันเหรียญผมมีอยู่ 1,800 ใช่ไหมครับ ประมาณนี้เนาะ โอ้โฮ มีรถนม4ชิ้นด้วย <chuckles> น่าแลกจังเลย ใช้เอมก็น่าแลกนะ แต่ใช้เอมผมอยากได้4อะ แต่ก็ผมอาจจะแลกใช้เอมนี้ไว้ก่อน เพราะใช้เอมผมยังไม่มีดาวเนาะ โอเค อันนี้คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมได้เล่น อ๋อ ลองดูนะ 729 นะ มาลองงัดกับพวกนี้ดู เอาไงดีวะ นี่เป็นทีมรีด damage เนี่ยแหละ แต่ถ้ามีรถนมอะ มีโอกาสสูงเลยที่เราจะแบบไปไม่ถึงข้างหลังนะครับผม อันนี้ยังโชคดีที่ผมชนะมาได้ แพ้แน่เลย <chuckles> อันเนี้ยผมเดาว่าอาจจะเป็นทีมใกล้ๆกับเรา แต่ลองอันนี้แล้วกันเนาะ 44 นะครับ ผมอาจจะมีโอกาสชนะหรือเปล่า <chuckles> เพราะมัน 44 มันแรงอยู่นะ แล้วแถม ใช้เอ็มด้วย แต่ต้องลองครับ 97 เนาะ 97,000 งัดสิครับ รออะไร ไปดูกันดีกว่า ว่าทีมนี้จะไปถึงไหน เดี๋ยวจะได้เห็นการออก skill แล้วกันเนาะ อาจจะไม่ชนะก็ได้นะเพื่อนๆ โอ้โห ใส่ป้องกันใส่ลบ cooldown มา ผมเป็นลบ cooldown ต้องเน้นให้นี้ให้เนาะ แต่อาจจะอยู่ก็ได้นะ เพราะว่าเขาใส่บกแล้ว เขาเลเวล9เลยนะ แล้วก็ มาดูกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้คลิปนี้จะไปเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ ผมว่าผมสักพักเลย <laughs> โอเค มาดูกันเพื่อนๆว่าผมจะผ่านไหมเนาะ แต่ส่วนใหญ่อะค่าพลังที่ไม่ได้ห่างกับเรามากอะ สบาย เห็นไหม มันจะสตันหมดเลยเพื่อนๆ แล้วมันก็จะมีรวบปึ๊บ ปุ๊บ นี่เริ่มดีๆ นี่ถือว่าโอเคนะ เพราะแผงหลังก็ไปหมดเลย แต่ว่าต้องมาลุ้น เฮ้ย เกือบ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่า เอสเปรสโซ่ผมจะออก skill ทันไหม ถ้า เอสเปรสโซ่ทัน ตายไหม ไม่ตาย เพื่อน อันนี้ผมแพ้ อันนี้ผมว่าผมแพ้ แพ้ครับ เพราะว่าเราเก็บเอสเปรสโซ่เขาไม่ได้ เนื่องจากว่ามัน 44 อะเพื่อนๆ แต่ว่ามันใช้ได้จริงนะ เห็นไหม เห็นมันจะเห็นรูปแบบใช่ไหม ผู้กล้ามันจะพุ่งชนเข้าไปก่อนนะครับ คือต้องทางแก้ของมันอะ คือต้องให้แถวหน้า มันใกล้ให้มากที่สุด และรักษาระยะแถวหลังให้ได้เร็วมากที่สุด เนาะ ที่จริงทีมอย่างนี้ก็แก้ได้เนาะ โอเค แพ้เป็นแมตช์แรกเนาะ มันต้องมีชนะสักอันวะ <laughs> มันจะเป็นรูปแบบประมาณนี้เพื่อน เพื่อนๆที่เขา เพื่อนๆที่เห็นเนาะ ก็คือแบบ มันจะพุ่งไป ก็คือผู้กล้ามันจะพุ่งไปก่อนนะครับ อันนี้ผมขอรีด้วยกัน ไม่น่าจะไหวเนาะ อันนี้ผมเดาว่าทีมน่าจะเหมือนกันแน่เลย ถ้าคือ อันนี้อย่างเงี้ย ผมน่าจะผ่านได้เลยนะครับ อันนี้ของงัดอันนี้สักทีแล้วกันเนาะ น่าจะไม่มีข้างหน้า เป็นตัวอะไรวะ <laughs> โอ้ 12 เลยเหรอ อันนี้เสี่ยงแล้วนะ โอ้ แล้ว10ด้วยอ่ะ อะไรนี่แค่1เอง โอ้ แต่ 90,000 อ่ะ ลองแล้วกันเพื่อนๆ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร การแพ้ไม่เป็นไรครับ สุดท้ายก็ ผมก็จะใช้ ที่จริงอะผมไม่ได้ใช้ทีมนี้หรอก ในการเล่นแบบทีมหลักอะ ผมก็จะใช้ตัวปกติของผมแหละ แต่ว่านี่เป็นเมตาเกียร์นะ มาลองกัน อ๋อ เป็นสมุนไพร ก็ทีมเนี่ย อันนี้จะเป็นทีมทั่วไปที่เขาใช้กัน ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหม แถวหน้าหายไปแล้วตัวหนึ่ง ทีนี้ผมภาวนาให้เอสเปรสโซ่ออก skill ให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อนๆ เออ ชักโก้ใส่ละ เฮ้ย stun สวยเพื่อน แต่โดนแล้ว ไม่ทันแล้วเพื่อน โอ้ ดาร์คเขาไอ้นั้นแรงกว่า อ๋อ ผมต้องไปปั้นเพิ่มนะครับ ก็ เฮ้ย เมื่อกี้ถ้ารวบติดน่าจะได้อยู่ ไม่เป็นไร <laughs> แพ้2รอบเลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรเพื่อนๆ อันนี้ทีม เนี่ย มันจะมีส่วนต่างตรง ถ้าหากว่า เอสเปรสโซ่เขาเหนือกว่าเราอะครับ มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเราจะแพ้เนาะ คือ เอสเปรสโซ่อะมันจะต้องนำเวลนำสูงมาก อย่างอันเนี้ย เวล40ก็จริง แต่ว่าแบบ สู้ไม่ได้ <laughs> เนาะ สู้ไม่ได้เฉยเลย อ๋อ ก็ไม่แปลกหรอก ดาร์ก เอ้ย ไม่ ดาร์กช็อกโก้เขาเวลเท่านี้เลย 42 เงี้ย เพื่อนๆ 4ดาวเงี้ย ถ้าเพื่อนๆอยู่ในระดับล่างๆเงี้ย ยังไงก็ได้อยู่แล้วเพื่อน อันนี้เอสแน่เลยอะเอสเปรสโซ่แน่เลยอะแต่ว่าแต่อันเนี้ยมีโอกาสอยู่นะ แต่ผมว่าเอสเปรสโซ่เขาน่าจะเวลเยอะอะแพ้3ครั้งไม่เป็นไรเพื่อนๆแต่อยากให้เพื่อนๆได้เห็นแบบการใช้งานของ meta นี้ไอ meta เกรียนอันเนี้ยครับที่เขาใช้กันอยู่เนาะ มาดูอันนี้แล้วกัน ผมว่าเอสเปรสโซ่โดน stun ไม่ได้ใช้ skill แน่เนี่ย โอ้ไปอยู่แถวหลังเลยแล้วก็ stun 5ทีนี้ก็รวบปื๊ดตุ่ม เห็นไหมเพื่อนๆแต่อันเนี้ยเขาเหลือเอสเปรสโซ่ตัวเดียว มันจะเป็นประมาณนี้แต่ที่จริงอะทีมทั่วไปอะก็งัดได้นะเพื่อนๆผมเคยงัด80,000 กว่าๆชนะอยู่นะครับด้วย skill อย่างนี้แต่คนที่จะนอนทุกแมตช์เลยนะ ทุกแมตช์เลยที่จะนอนนะครับก็คือผู้กล้า <laughs> ผู้กล้าจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบนะ <laughs> แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจก็ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆที่จริงหลักๆอะวิธีแก้ผมคิดว่าคือการยืนหน้า2ตัวนะครับเอสเปรสโซ่ตรงกลางอย่างเงี้ยครับแล้วก็แผงหลังเนี้ยอาจจะไม่ได้ใช้ชาเอม นะครับ เพราะว่าชาเอมมันออกลูกช้าบางทีอาจจะไม่ได้ใช้ชาเอมใช่ไหมอาจจะเป็นแบบเป็นเสือแทนนะครับเพื่อดันข้างหน้าเขาให้ออกไป นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะหรือที่จริงอีกอันนึงอ่ะที่ผมเคยเห็นคนใช้อะครับเขาจะเอามันม่วงมานะครับผมเพื่อตีแนวหน้าของเราอะครับให้มันรวบ อันนี้ที่ผมกำลังแบบศึกษาอยู่กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะใช้ลองใช้แบบทีมมันม่วงอย่างเงี้ยให้มันม่วงแบบไปตีแนวหน้าเพื่อให้มันแบบบีบเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็เอา เจ้าป่าสตันอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบมันม่วงผมก็เวลน้อยนะครับ <laughs> อย่างเมื่อกี้ที่งัดกันก็คือแบบเห็นไหมค่าพลังเขา 97,000 เลยอะ โดนรวบทุกตัวเลยเพราะเวลแค่35เอง นะครับถ้าเวลมันน้อยกว่าเรายังไงก็โดนนะครับผมเลยเราลองทีมกันแล้วเนาะ75เนาะอันนี้ไม่ได้ต่างกันเยอะอันนี้ก็น่าจะชนะได้ นะครับ อันนี้มันผมไม่มีตัวอย่างในการแก้ให้ดูเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่า หาไม่เจอ <laughs> มันต้องดูค่าพลังต่ำๆอ่ะส่วนใหญ่ค่าพลังต่ำๆแล้วแบบว่าปิด2ตัวครับมันมีโอกาสอยู่ที่จะเจอนะครับเนี่ยทีมอย่างเงี้ยก็ผ่านได้ สบายเลยเพราะว่า ตัวอื่นอ่ะพลังน้อยกว่าเห็นเลือดบ้างเมื่อกี้เลือดจาก40ก่อนจะถึง 44% อ่ะคือหายสีแดงอ่ะหายวบไปเลยอ่ะ <laughs> อันเนี้ย เห็นไหมถ้าแทงข้างหน้าของเขาเหลืออยู่เยอะอะครับโอกาสแบบน้อยเราอะน้อยมาก ที่เราจะชนะที่จริงอะถ้าแทงข้างหน้าเขายังดันเข้ามาเรื่อยๆครับต้องมาลุ้นเอสเปรสโซ่ให้มันออก skill เร็วๆหลักๆ key man ของ ทีมนี้คือเอสเปรสโซ่ครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดูแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ระดับล่างๆเงี้ยหรือว่าแบบไม่ใช่ล่างๆสิใช้คำ <laughs> ตีตบปากตัวเองไม่ใช่ล่างๆสิอยู่ในแบบว่าอย่างมันเป็น tier เล็กๆอยู่อย่างเป็นพวกบรอนซ์เป็นอะไรพวกนี้ครับเพื่อนๆลองใช้ดูได้นะ ยังไงเราก็เรียกว่าน้อยอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ใส่ทีมแบบผมเนี่ยก็ทิ้งไว้เลยเพื่อนๆมีโอกาสที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้เหรียญจากตรงเนี้ยจากทีมป้องกันเนี่ยมาได้ฟรีๆเลยนะอันนี้ก็แพ้โอ้ 120,000เลยนะเพื่อนๆแล้วพลังผมแค่ 70,000 เองอะ <laughs> ก็อันนี้เมื่อ4ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยทีมอย่างเงี้ย ก็ชนะเฉยเลย ใช่ไหมเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้ลองกันดูนะครับ ตรงนี้คนเกาหลีก็เล่นกันเยอะ นะครับ เซิร์ฟมันน่าจะเป็นแบบ global เซิร์ฟเป็นเซิร์ฟรวมไปเลยอย่างเงี้ยครับ ก็เห็นไหมอันนี้40 41อย่างเงี้ย41อย่างเงี้ยก็ยังพอสู้ได้มันแค่30กว่าๆเอง นะครับ คือถ้าหากว่า Dark เราปล่อย skill ทันอะยังไงเอสเปรสโซ่เราก็แรง นะครับ ก็อยากจะบอกว่าเอสเปรสโซ่ครับถ้ามีอะไรก็ยัดให้เต็มที่ไปเลย นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้แล้วกันครับ ออกมาแบบเร็วๆแล้วกันเนาะในการแบบ เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างจะแบบว่าสำคัญเลยนะเพื่อนๆยิ่งเพื่อนๆแบบอยู่แบบ ลีกแบบยังไม่สูงมากครับ มันดูเกรดได้ไหมอ๋อนี่ไง อย่างสมมติว่าเพื่อนอยู่พวก Gold พวก Silver พวกบรอนซ์อย่างเงี้ยเพื่อนๆตั้งทีมเนี้ยเป็นทีมป้องกันเพื่อนๆมันจะทำให้เพื่อนๆอะครับได้เหรียญตรงเนี้ยมาเยอะมากเลยนะเหรียญจาก Arena เพื่อนๆจะได้เอามาแลกของรางวัลตรงนี้กันเนาะ จะได้สะดวกกันเนาะที่จริงอยากแลกรถนม <laughs> แต่เก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันรีตอนไหนนะ <laughs> เดี๋ยวขอดูอีกทีมันรีตอนอีก5ชั่วโมงไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาแลกอีกทีแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้เล่นตรงนี้ได้สนุกๆแล้วกันเนาะก็อันนี้ออกมาเป็นแบบทริปรวบเร็วเลยที่จริงทริปที่ออกไปล่าสุดที่เพิ่งทำไปก็เพิ่งทำวันนี้แหละ <laughs> เพิ่งทำก่อนหน้านี้แป๊บเดียวเองก็คือเป็นแนะนำพวกตัวละครแล้วกันเนาะตัวละครที่เพื่อนๆควรมีในช่วงแรกๆนะครับควรรีหาเนาะเดี๋ยวมาสอนวิธีการรีไอ้นี้ด้วยแล้วกัน การรี ID ด้วยแล้วกันครับในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ อันนี้คลิปนี้ขอแบบเร่งๆไวๆเนาะเพื่อนๆคือดีคือลือแล้วกัน <laughs> นะครับผมก็ที่จริงบ้านถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสก็จัดแบบผมก็ได้นะก็คือเหมือนเราแยกประเภทของการใช้งานนะครับไว้แต่ละฝั่งแต่ละฝั่งอย่างแลนด์มาร์คเนี่ยผมก็จะแยกมาอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะฝั่งนี้ นะครับผมแล้วเดี๋ยวมาแนะนำการสร้างแลนด์มาร์คแล้วกันครับในช่วงแรกๆว่าควรจะทำยังไงสร้างยังไงกันก่อนเนาะจะไม่ต้องแปลกใจนะถ้าเพชรยังได้เหมือนเท่าเดิมแล้วก็มีรหัส รหัสทั้งหมดแล้วกันเนาะของคุกกี้ของวิลันนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ตรงdescription ข้างล่างแล้วกันเนาะ รหัสทั้งหมดแล้วกันครับปัจจุบันที่มันอัปเดตด้วยมีอันตัวล่าสุดที่เพิ่ง ได้มาวันนี้ด้วยนะผมก็เพิ่งได้มา เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อนให้เพื่อนๆได้ไปกรอกกันนะครับผมแล้ววิธีในการแบบใส่โค้ดใส่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมสอนอีกทีก็ได้เนาะ จะดีไหมแต่ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเป็นกันหมดแล้วแหละ <laughs> เนาะแต่ถือว่าทำไว้ครับผมบางทีเพื่อนๆบางคนก็ไม่เป็นแล้วก็มาแนะนำการอัพบ้านด้วยนะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าแบบแบบเราควรจะสร้างถึงไหนก่อนไม่ควรรีบไปถึงไหนก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะมีแบบเกี่ยวกับของที่แบบว่าทำมานานๆทำแบบโอ้กว่าจะได้อะไรเงี้ยครับมันจะมีผลต่อการส่งรถไฟด้วยนะครับโอ้ผมคากระถางเหรอเดี๋ยวผมส่งกระถาง <laughs> ก็จะทำประมาณนี้แล้วกันเนาะคือแบบ เพื่อให้เพื่อนๆมีทริปมี วิธีการเล่นที่ง่ายในตอนนี้แล้วกันครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้ก็น่าจะประมาณหลายนาทีแล้วเกือบ20นาทีแล้วโอ้ พูดนานมาก 20 นาที โอเค ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็สอบถามทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ที่เพิ่งทำขึ้นมานะครับผม คาดหวังที่จะ ที่จริงผมคาดหวังที่จะสร้างรายได้จากมันมากเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า ช่วงต้นของตัววิดีโอ เอ๊ย ตัวการทำตรงนี้ครับ เราต้องมีผู้ติดตาม 1,000 เนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเคยกดเข้าไปดูในการสร้างช่องใช่ไหมครับ แล้วก็หารายได้ ผู้ติดตามต้อง 1,000 <chuckles> ใช่ไหมครับ แล้วก็การดู ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ 4,000 เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <chuckles> เป็นเวลาที่ต้องดูทั้งหมดวิดีโอนะครับผม ก็คาดหวังกับเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะ จะ ไม่ต้องมี โดเนต ไม่ต้องอะไรกันมากครับผม สมาชิกก็ที่จริงก็อยากจะทำนะ แต่ว่าเราเป็นสายข้อมูลอะ ผมชอบเล่นเกมแล้วผมชอบเก็บข้อมูลในเชิงลึกนะครับผม ก็จะมาทำตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพื่อนๆบางคนเขาอาจจะแบบว่าแบบไม่ได้ไปหาเอง ไม่ได้ไปดูเองเงี้ยครับ ก็มาดูในคลิปของผมเงี้ยครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ถ้าหากว่าสนใจในตัวคลิปของผมเนาะ ก็จะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นมากกว่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับช่อง DutyCatz เนาะ ก็ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วกันครับ มีอะไรใหม่ๆ มีทริปใหม่ๆ เดี๋ยวผมมาแนะนำแล้วกันเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นแบบ Cookie Run Kingdom ฉบับเร่งด่วนแล้วกันครับ <chuckles> ผมจะไม่เอาไปรวมกับทริป 101 แล้วกันเนาะ ที่จริงก็คือจะทำเป็นซีรีส์ก็คือ Cookie Run Kingdom 101 เป็นทริปแบบรวมเลยว่าแบบ เฮ้ย ควรทำยังไง ควรอะไรยังไง ณ ตอนนี้เริ่มต้นใหม่คิดเป็นจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบพวก Re ID ใหม่ อะไรที่มันนอกเหนือจากเป็นทริปอย่างเงี้ยครับ แบบพวก Re ID ใหม่ หรือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย อันนั้นจะอยู่ใน 101 แต่ถ้าเป็นแบบ Re ID ใหม่ หรือว่าเป็นแบบPVP Meta อะไรแบบเนี้ย ตอนเนี้ยที่ผมทำอย่างคลิปเนี้ยก็อาจจะแยกกัน อาจจะไม่ได้รวมกันนะครับผม เพื่อจะได้แบบให้เพื่อนๆได้ดูได้ง่าย อยากให้มันเป็นทริปสอนแบบว่าหลักๆมากกว่านะครับผม ก็โอเค สาธยายมาเยอะมากแล้ว <laughs> เกือบ 20 นาทีแล้ว คลิปก็คงคิดว่าน่าจะไม่ได้ตัดนะครับผม เพราะผมพูดตรงๆผมเป็นคนตัดคลิปได้ไม่เก่งเลย <chuckles> นะครับผม ตัดต่อวิดีโอก็ถามว่าเป็นไหมก็พอทำได้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะ ถ้าในคลิปไม่มีเสียงเพลง เพราะว่าผมก็อัพเป็นแบบคลิปเป็นดิบเลยนะครับผม แต่ในอนาคตผมจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนาะ เพื่อให้เพื่อนๆได้สนุกกับตัวคลิปของผมด้วยนะครับผม ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วย ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่กดเข้ามาดูกันเนาะ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็ติดต่อที่คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับ หรือถ้าหากว่าอยากจะแบบรวดเร็วทันใจส่วนตัว ไปที่เพจ Facebook ของผมได้เลยนะครับผม ชื่อเพจชื่อ DutyCatz เหมือนกันนะครับ มีตัว Z ด้วย Duty Cat Z <chuckles> อย่างนี้แล้วกันเนาะ <chuckles> ออกเสียงอย่างนี้แล้วกันนะ Duty Cat Z <chuckles> นะครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าเจอชื่อคำว่า PK Jokuji อันนั้นมันจะเป็น AKA อันนึงที่ผมชอบใช้นะครับ แต่หลักๆก็คือ Duty Cat นี่แหละ เพราะเราชอบแบบแมวด้วย แล้วก็เราชอบ Call of Duty เนาะ จริงๆ แต่เกมที่ออกมานี่กลายเป็น Cookie Run <laughs> โอเค ขอบคุณมากๆครับผม ไม่อยากเสียเพื่อนเสียเวลาแล้วนะครับผม ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย <chuckles> บ๊ายบาย